กว่าจะหาเงินเก็บมาเปิดร้านนวดได้ ค่าเช่าหนูเดือนละสี่หมื่นห้า
ใครจะช่วยรับผิดชอบคะ
ใครจะจ่ายให้พวกหนูคะ ทนมาสามครั้ง ยืมหนี้ยืมสินมา ยืมพ่อยืมแม่ ยืมทุกคนมาร้อยละยี่สิบเราก็ทน เพราะจะได้เจอวันที่สิบเจ็ดเราจะได้ไปกันต่อ มันไม่ได้ไปอ่ะ
ไม่รู้จะทำยังไงค่ะ
สามเอ็ดแล้วพวกหนูจะกินอะไรอะคะ ต่อไปเนี้ยพวกหนูจะเอาที่ไหนจ่ายคะ
ซึ่งไม่มีสามีจะหาเงินมาเลี้ยงดูจะส่งเสียนะครับเขาต้องใช้เงินตัวนี้มาจ่ายค่านม ค่าข้าวค่ากับน้ำและสิ้นเดือนนี้ใกล้จะเปิดเทอมแล้วเขาเหล่านี้ไม่มีเงินที่จะซื้อเสื้อผ้าให้นักเรียนให้ลูกให้เต้านะฮะไหนบางคนจะเลี้ยงพ่อแก่แม่เฒ่าต้องซื้อหยูกซื้อยาส่งไปให้ทางบ้านนะครับตอนนี้ลำพังตัวเขาเองก็ไม่มีรายได้จะกินก็ยังไม่มีหลายคนร้องไห้หลายคนฆ่าตัวตายเพราะไม่มีจะกินนะฮะแต่ไม่ได้มีการออกสื่อ ให้ทุกคนได้รับรู้ว่าการหยุดหยุดเชื้อเพื่อชาติเนี่ยเราเสียสละเพื่อชาติแต่อยากจะให้ทางกทมหรือทางรัฐบาลเอง ได้หยุดพวกเราหยุดการใช้จ่ายของพวกเราได้ไหมนะฮะเพราะทุกวันนี้รายจ่ายยังคงที่ค่าเทอมถามว่าลดไหม ลูกทุกคนเนี่ยต้องจ่ายค่าเทอมเต็มจำนวนนะฮะ ค่าเช่าก็จ่ายเต็มจำนวนนะครับและค่าพนักงานต้องเลี้ยงดูเขานะทุกวันนี้ทุกคนมีรายจ่ายแต่ไม่มีรายได้แล้วเหตุนะครับทุกอย่างไม่ได้เกิดจากร้านนวดร้านสปามาจากที่อื่นทั้งนั้นแต่เราได้รับผลกระทบทั้งหมด ทุกครั้งบอกให้เราหยุดเชื้อเพื่อชาติ แต่ไม่เคยแม้สักครั้งเดียวนะสามครั้งนะครั้งนี้ครั้งที่สามนะครับ เรายังต้องจ่ายทำไมไม่ให้เราหยุดจ่ายนะครับมีมาตรการรองรับไหมมีคำสั่งปิด อยากให้ท่านมีคำสั่งหยุดจ่ายบ้างนะครับเวียนไปถึงเจ้าของตึกต่างๆเจ้าของสถานที่ต่างๆช่วยลดค่าเช่าได้ไหมช่วยงดเก็บค่าเช่าในไหมในช่วงที่ระหว่างสั่งปิดนะครับไม่ใช่ว่ามีหนังสือไม่เราถ้าเปิดคุณทำผิดกฎหมายต้องจับต้องปรับ ทุกวันนี้จะกินยังไม่มีแล้วนะฮะ
ท่านคะเทศกิจมาเดินหน้าร้านทุกวันเลยค่ะ
แล้ว
เดินเอาใบประกาศมาแปะ ถ้าเกิดใครเปิดเนี่ยโดนจับเข้าคุกเลยนะคะเทศกิจมาเคาะหน้าบ้าน
ผมไปร้องเรียนผมมาร้องเรียนที่นี่นะ วันที่ผมมาร้องเรียนนะเขาบอกว่าจะมาจะมาดูร้านผมเว้ยว่าอะไรรู้ป่ะ ว่าได้รับความเดือดร้อนยังไง พอไปถึงปุ๊บ กลายเป็นผมผมเหมือนคนผิดพี่ขอดูใบประกอบการหน่อยขอดูนั่นดูนี่ตรวจสถานที่หน่อยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเรามาแจ้งว่าเฮ้ยเราได้รับความเดือดร้อนนะ เขากลับส่งคนไปว่าไปจับว่าเฮ้ยเราทำอะไรผิดหรือเปล่า เฮ้ยพี่พวกพี่แบบต้องมีสติแล้วนะ
ขออีกประเด็นหนึ่งนะคะ ขอเรียนขอเรียนท่านอีกครั้งนึงว่าร้านนวดเพื่อสุขภาพอยู่ภายใต้กำกับของกระทรวงสาธารณสุขนะคะ